มาหรือยังมาแล้ว สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทางช่องนะคะ ที่ติดตาม บ้านสวนนิภาพรนะคะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนคลิปไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแนวนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้ คือ จะ มา พามาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่า น้ำหนักขึ้นเยอะแล้ว ก็เลยต้องออกกำลังกายนะคะ ระหว่างขายของอยู่บ้านนะคะ ก็คือ มันเป็น ช่วงโควิดเนาะ ช่วงไวรัสอย่างเงี้ย ก็คือไปไหนไม่ได้ก็ต้องออกกำลังกายอยู่บ้าน ก็คือจะไปนั่นไปนี่ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้อง ออกกำลังกายอยู่บ้าน รอขายของอยู่บ้าน เพราะว่าแม่ไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ มาเฝ้าหน้าร้าน โดยที่ว่า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเล่น เนี่ย ฮูลาฮูปนะคะ